เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวนะ ตอนนี้นี่เอ่อโอ้โหจะแปดหมื่นวิวแล้วนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับนะขอบคุณ เอฟ ซี ตัวน้อยที่เข้ามาดูคลิป test clan Racha นะครับนะขอบคุณมากโอ้โหแปดหมื่นวิวเลยนะครับนะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมนะก็ วันนี้เนี่ยพี่มีเรื่องจะมาบอกนะครับ ก็คือผมเนี่ยนะครับจะออกแคน Racha แล้วนะครับนะก็บ๊ายบายนะครับไว้เจอกันนะสำหรับแคนที่ test ยากสุดในประเทศไทยผมได้ทำไป นะครับนะก็เราคงต้องจากกันเพียงเท่านี้แล้วนะครับนะเพราะว่าผมเนี่ย ก็ เอ่อไม่ค่อยได้อะไรแคนเท่าไหร่นะเพราะว่าแบบบางทีนะในแคนเขาก็จะมี Discord เนาะนะครับนะเขาก็จะแบบพบปะกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะซึ่งผมเองก็ไม่ค่อยได้เข้าไปเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าส่วนตัวผมไม่ค่อยได้มีเวลาว่างสักเท่าไหร่นะครับส่วนเอ่อช่วงเนี้ยผมก็ ใช้ชีวิตอยู่แต่เรื่องส่วนตัวในชีวิตประจำวันชีวิตจริงนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ เล่นเกมนะครับ ไม่ค่อยได้อยู่หน้าจอคอมสักเท่าไหร่แล้วนะครับนะเพราะเนื่องจากผมเปิดเทอมแล้วนะครับนะผม มีภาระมีหน้าที่ที่ต้องทำนะต้องเรียนด้วยต้องทำงาน หาเงินไปนะครับผมก็จะทำงานจากไอ้พวก YouTube อะไรพวกนี้เป็นเวลาเวลาเวลาว่างนี่แหละนะครับทุยลิ้นพันหมดแล้วนะครับนะก็คือก็คือผมเนี่ยนะครับนะหาเงินอะไรของผมไปนะเพื่อที่จะ ใช้ชีวิตไปนะครับแล้วก็เรียนไปด้วยนะมันก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับนะเพราะว่าบางบางทีช่วงนี้เนี่ย ผมเป็นคนที่ดูหนังบ่อยด้วยนะครับแล้วหนังแม่งเข้าโรงบ่อยชิบหายเลยทุกทุกวันเสาร์อาทิตย์ต้องไปดูอะนะครับแล้วเออจริงๆเพราะส่วนตัวเป็นคนชอบดูหนังอยู่แล้วนะครับก็เลยอยากจะบอกไว้ว่าผมเนี่ยออกแคน Racha ละนะครับนะก็เลยแบบว่า คิดถึง Racha นะบอกแค่นี้แหละนะครับแล้วคิดถึงน้องหัวแคนซานะนะครับนะเราคงต้องไปจริงๆแค่นี้ละนะอืมก็ขอบคุณ แปดหมื่น วิวที่มารับชมแคน Racha ให้ผม test นะครับนะถ้าเกิดใครอยากเข้าแคน Racha เนี่ยก็สามารถ เอ่อเข้า Discord Racha ได้นะครับนะเดี๋ยวผมจะให้ไปแล้วกันเนาะ นะครับนะก็ไปสามารถไป test ไปอะไรได้ นะครับนะถ้าเกิดใครอยาก test นะอันมันอาจจะ test ยากนิดนึงนะครับนะแต่ว่าถ้าเกิดน้องๆมีความสามารถพอพี่ก็เชื่อว่าน้องๆเนี่ย test ผ่านได้ นะครับโอเคพูดมาขนาดนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับนะโอเคแล้วก็ฝากนิดนึงนะครับนะตอนนี้นะเสื้อเนี่ยยังขายอยู่นะครับนะเออยังมีขายอยู่นะน้องๆสามารถ ทักเฟซส่วนตัวพี่มาซื้อได้นะครับอันนี้เป็นเฟซส่วนตัวพี่นะครับนะเออเฟซส่วนตัวพี่นะนะครับนะน้องๆสามารถ เข้ามาติดตามข่าวสารอะไรของพี่ได้นะครับนะแต่ถ้าเกิดบางคนทักแชทมาไอ้เรื่องแบบอย่างอื่นที่ไม่ใช่เรื่องซื้อเสื้อหรือว่าเรื่องที่ไม่สำคัญจริงเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ตอบ นะครับนะพี่ต้องบอกนี่เลยคือพี่อาจจะไม่ได้ตอบนะครับนะถ้าเกิดเรื่องมันไม่ได้สำคัญจริงๆนะถ้าเกิดแบบทักมาขอซื้อเสื้อทักมาแบบว่า มีเรื่องสำคัญอะไรเงี้ยเออผมอาจจะตอบนะครับถ้าเกิดไม่จำเป็นจริงนะผมอาจจะไม่ได้ตอบเลยนะครับนะเพราะผมไม่ได้มีเวลาว่างสักขนาดนั้นนะครับ
โอ้ อยากได้ผลเสือดาว ทำยังไงดี โรบัคก็หมดอีก โอ้แม่ง
อ้าวอ้าววันได้นายกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่หรือไม่เราขอแนะนำร้าน Maru Shop มีบริการเติม Robux เริ่มต้นเพียงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนอกจากนี้ยังมีพรีเมียมเติมได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะเหมาฟาร์มเวลตั้งแต่เวลหนึ่งถึง สองพัน สี่ร้อย ได้โปรโมชั่นแถม สาม หมัด วี สอง และดาบสุ่ม มีบริการรับทำหมัด วี สอง ทุกหมัดราคาถูกด้วย และมีจำหน่ายไก่ตาเริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า บาทนะครับผมไหนๆไหนๆละนะครับนะก็ตอนนี้นี่คือแบบผม อิสระละนะครับนะไม่ได้มี clan ละนะครับแล้วก็แบบว่าอยากจะมาเปิด test clan ซะหน่อยนะครับแล้วก็ผมมา test clan เหมือนในในนามพี่เปอร์เหมือนเดิมนะครับแล้วเฮ้ยเฮ้ยอะไรน่ะไอ้นี่มันจะอ่า สงสัยอยาก test clan ไงไอ้นี่มันใจร้อนครับใครอะเราอะฮะอยาก test clan เหรอค่าหัวเท่าไหร่วะค่าหัวสิบห้า เอ็มอ๋อ
อยาก อยากเทสแกนครับ
เอ้ยโอเค อ๋อ test clan อ๋อโอเคค่าหัวสิบห้า เอ็ม นะครับอยาก test clan ใช่ป่ะ นะครับก็เดี๋ยวนี้
ใช่ครับ
จะ test clan ในนามพี่เปอร์แล้วกันเนาะถ้าเกิดเนี่ยถ้าเกิดน้องไอแชมป์ test clan พี่ผ่านเนี่ยพี่ให้เข้า clan พี่เปอร์เลยเนี่ยเดี๋ยวพี่ให้พี่เปอร์เข้าทักแชทบอกพี่เปอร์ให้พี่เปอร์เข้ามาดึงเลยโอเคป่ะอ่า
โอเคโอเคได้ได้
เออโอเคนะจะจะจะ test clan ไหนแบบเสียค่าหัวหรือไม่เสียยังไงว่ามา
เสียไปเลยขี้เกียจไปเข้าโคลอส
อ๋อโอเคโอเคเนี่ยดูมันดูมันครับใจร้อนไงวัยรุ่นใจร้อนขี้เกียจเข้าด้วยเป็นไง นะครับเฮ้ยผมจัดให้น้องเขาแล้วหน่อยนะครับไอ้น้องแชมป์เนี่ยแม่งอยาก test clan มากใช่ไหมได้เลย เฮ้ย เฮ้ยเคนแตกเหรอเอ้ยแม่งเจาะเคนงูเจาะเคนเหรอ เจาะเคนเหรอเอ้ยเอ้ยโอ้โหแม่งหลบเหรอหลบเอ้ย อ้าวเข้ามาอย่างนี้เหรอ อุ้ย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 ต้นขัดว่ะแม่งมีมีการจงใจขัดไว้ล่วงหน้าเว้ยนี่ไงปาดไปก่อน easy เฮ้ยติดเคนนะน่ะเราอ่ะ เอ้ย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  เฮ้ยชู่ชั่วเอ้าโดนอ่ะมันไม่เจ็บไงอ่ะอุ้ย ทำไมมันไม่เจ็บวะ เตะนี่ไงเตะไปทีนึง เอ้ยเอ้ยย่อไอ้ชื่ออุ้ยชุบนี่ไง เออ โอ้โอ้ย จ่ออ้อโหยเซเบอร์ระยะมันสั้นว่ะแม่งไม่โดนเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่ได้หรอกขอล็อกไปก่อนทีนึงเอ้ยหลบเก่งอย่างวะเฮ้ยโอ้โหแม่งมีมีเคนด้วยอ่ะอะไรวะเออเอ้ยมีเคนว่ะ อ่ะ อ๋อจริงจังแล้วต้องนี่ไม่ได้ว่ะต้องจริงจังแล้วเดี๋ยวแบบเดี๋ยวมันจะผ่านไปง่ายๆเกินไปมันผ่านง่ายเกินไปเฮ้ย เนี่ยมันผ่านง่ายเกินไปไม่ได้นะเฮ้ยเฮ้ยเอาไม่โดนเนี่ยไม่โดนไม่โดนหรอกเราอ่ะนี่ไงโอ้โหมีเคนมีเคนเหรอปาดแรกเดี๋ยวครับรออะไรอ่ะนี่ไง เอ้ย เอ้ยเอ้ยเจ้าปั๊บปั๊บ เฮ้ยเอาถึงก่อนนี่นี่ไงเออ เออเออเออเอาเหรอสั่นไม่ได้ไม่ไม่ได้เข้าเลยใช่ไหมมือสั่นผมมือสั่นว่ะไม่ได้เล่น Blox Fruits นานอืออืออืออุ้ยอือนี่นี่ไงเตะไปทีนึง แหม skill สดมันยัง มันอยู่เหมือนเดิมอุ้ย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  ไอ้ยังไม่แน่แน่มีเคนไงเก็บไว้ไม่เก็บไว้ ยังเก็บเธอไว้อยู่ในใจเสมอเสมอมาไม่เคยเปลี่ยนแปลงไม่เคยเปลี่ยนแปลงไม่เอาไว้ดิฮะ ยังอยู่ในใจเธอเสมอไม่เคยเปลี่ยนแปลงอ่ามามา อยู่ในใจเธอเสมอไม่เคยเปลี่ยนแปลงไม่เคยเปลี่ยนแปลงไม่ว่าเธอไปไหนโอ้โหโดนอีกโดนอีกมาดิอืม ไม่ตายวะฮะ จะแชมป์แรกเอ้ยเอ้ยไอ้มันแรกเหรออ้าวแรก แรกไอ้เจ้าเอ้ยเจ้าเจ้าโอ้ยนี่ไงเรียบร้อยอืมตายซะ มา ไงเอาอีกไหมไม่จบแค่นี้หรอก test clan ไม่มีรอบเดียวยังไงครับมาเป็นดาบแล้วเว้ยรอบนี้มาเจอแน่แชมป์เอ้ยเอาเอ้ยแล้วคุณดูดอะไรเนี่ยเอ้ามันมันยังไม่เริ่มนี่หว่าเออรั่วแล้วชิโหลไอ้รั่วแล้วเหรอนี่ไง skill สดไป ปลาดอกเข้าหัวฟลอเรนติโน่อยากเปล่า นะแชมป์นี่ก็เฮ้ยเดี๋ยวต้องโชว์อุ้ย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  มีมีเคนแน่ไอ้แม่งไม่ไม่เข้ามาต่อเว้ยเอ้ยมีชูซุยเหรอมาชูซุยเจอฟลอเรนติโน่ไอ้ปลาดอกเข้าหัวอุ้ยมันมีเคนอ่ะเฮ้ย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 อุ้ยเส้นก๋วยเตี๋ยวไม่โดนอ๋อฮะอ๋อฮะอ๋อฮะไป อ๋อฮะนี่ไง อุ้ยอุ้ยมันสวนมาไงอ่ะมีสวนมีทรงมีสวนเหรอฮะอุ้ยนี่ไงสวนเหรอสวนเหรอฮะ แกมันไม่มีอะไรยากเข้าใจไหมครับมันไม่มีอะไรยากเข้าใจไหมแล้วก็ปาดอกเข้าหัวโอ้โหมีเคนอีกอ่ะ เช่นหนาอย่างวะแม่งไม่ธรรมดาวันนี้ไอ้นี่มันอดีต King of Duo เก่าไม่แปลกหรอกนะจำเคยอยู่สมัยร่วมเดียวกันเข้าใจป่ะแชมป์เราเคยอยู่สมัยร่วมเดียวกัน เออผมเคยอยู่สมัยร่วมเดียวกับน้องแชมป์นะครับสมัย King of Duo เมื่อก่อน มันไม่ธรรมดาไงไม่ธรรมดาแล้วปลาดอกโอ้โหปลาดอกไม่เข้าหัวเลยนี่ไงต้นไม้มันบังแต่ไม่เป็นไรอยู่ skill สดยัดหน้า เฮ้ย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  เฮ้ยร้ายแรงร้ายแรงเหรอเราอะ เฮ้ยโหมีเคนอีกแล้วอะไวยังวะเฮ้ย เอาโดยอุ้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 ยจะตายจะตายตายเชียแล้วทำไมมันสวนเร็ววะแบบนี้ไม่ได้นะเอ้ยเอ้ยเอ้ยในจังหวะแล้วจังหวะนี้ยังไงครับไม่ใช่โอ้โหมี skill เผาอีกไอ้เชียเอ้ยจะตายแล้วโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยบอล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  บอลยักษ์เอาบอลยักษ์เรียบร้อยอยู่แม่งไอ้สัตว์ตึงชิบหาย เฮ้ยเกือบไป อ่าน้องๆที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ใครยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะจ๊ะจุ๊บๆรักทุกคนนะจ๊ะแฮ่ เฮ้ยดึงดึง ดึงดึงดึงเอ้ยเอ้าโอ้โหแม่มันเปิดเคนเว้ย เฮ้ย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  เอ้ยเฮ้ย ดึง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 โอ้ยยิ้มเอากัน ดึงดึงเอ้ยเอานี่เข้ามาเหรอฮะเข้ามาเหรอ เอ้ยอย่าเข้ามานะเลือกคิกซี่แล้วแชมป์คิกซี่เหรออย่าเข้ามานะ อย่าเข้าอย่าเข้ามานะดึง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  ดึงตึงตึงตึง เฮ้ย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 อ้าวโอ้โหเคนแตกไอ้เชี่ยโอ้โหเคนหน้าหมดแล้วครับผมเคนแตกเลย เมียเตอดึงดึงเฮ้ยไวยังวะเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยโดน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 เตอดึงดึงดึงเอาเจ็บเจ็บเจ็บ ตึงตึงเฮ้ยเฮ้ยเชียร์ละเชียร์ละโอ้ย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 สัตว์เฮ้ยเกือบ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 เฮ้ยเฮ้ยเตอดึงดึง ดึงดึงโอ้โหโอ้โหมันยังเข้ามาอีกยังเข้ามาอีกอย่าอย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ยเชียร์ละเชียร์ละโอ้โหโอ้โหโอ้โหดึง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 โอ้โหไม่ยาเลย ดึงตึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าช้ำอย่าโคตรตึงเลยสัส ดึงดึงดึง ดึงดึงดึง ดึงดึงดึงตึงตึงตึง ตึงตึงตึงเฮ้ยเย้ยตายสัสเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยแม่งเฮ้ย โอ้โหแม่งพลาดท่าได้ไงวะเมื่อกี้ เฮ้ย ไม่ได้โอ้โหแม่ง เอาอีกเอาอีกรอบสิ ไปไม่ได้ว่ะ เมื่อกี้ เรามีผิดเชิงนิดหน่อยเข้าใจไหม เปลี่ยนไหมเปลี่ยนอะไรเอ้ยไม่ต้องเปลี่ยนเอ้ยเอาเปลี่ยนก็ได้มาแต่คงต้องลาเธอตอนนี้ ลาเธอได้สักทีอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหแม่งลาไม่ได้เลยรอบเนี้ย เราลาเธอไม่ได้สักที นี่ไงลาเธอไม่ได้ทีเราก็เตะหน้าเธอทีนึงเออเกี่ยวอะไรวะไม่รู้ เอ้ยไม่โดน เอ้ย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  นี่ไงโดนก่อนถึงก่อนถึงก่อนแบบมั่นใจ เออ เอาทำไมอย่างนั้นล่ะครับหืม มีแค่ skill เดียวอ่ะโชคดีไปนะแชมป์แม่งเฮ้ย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 แม่งมันเรื่องดิ้นรนหน่อยวะเฮ้ยต้องดิ้นรนหน่อยวะแชมป์เอ้ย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 ชิบหายละ เฮ้ยเอาโดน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 นี่ไงจังหวะเข้าทางโอ้โหจังหวะฟุกเข้าทางกูเลยนี่ไงไปแล้วเฮ้ย จังหวะเข้าทางผมเลยเมื่อกี้ เฮ้ยอุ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 ้ยนี่มันมีเลงมีเลงโอ้โหมีเลง เฮ้ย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 โอ้โหดีนะมีเคน แมงลากหัวโดนด้วยนี่ไงเอาไปอีกอ้าวเจ็บแล้ว เฮ้ยไปไหนโอ้โหไม่โดนถ้าโดนนี่เท่เลยที่ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาเอาเอาโอ้ยเกือบโดนกับดักแล้วนะเอ้ย เฮ้ยโดนเรียบร้อยตายโอเค เฮ้ยเนี่ยเจอ combo เตอดึงดีดึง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  อ่ะ เดี๋ยวให้ผ่านแล้วกันนะครับแม่งตึงชิบหายเลยเฮ้ยโคตรตึง โอเคครับเดี๋ยวพี่ทักไปบอกให้พี่เปอร์เข้ามาดึง test ไอ้ดึงเข้า clan ใช่ป่ะ เฮ้ยแม่งโคตรตึงเลย เอาละโอเคก็ประมาณนี้นะครับนะเราก็ ลาเธอได้สักที ลา ก่อนให้เธอโชคดีนะครับนะก็ คือเอาจริงผมก็ พูดพูดยังไงดีว่าคือแบบ เออผมก็เกรงใจเขานะครับแล้วไม่ค่อยแบบว่า อยากไอใจแบบอยู่เพื่อแบบว่า อะไรสักเท่าไหร่นะเพราะส่วนตัวเนี่ยผมก็เป็นคนที่แบบชิลๆแบบอยู่เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้นี่อยู่แล้วนะครับแล้วเพราะว่าแบบไม่ค่อยได้สุงสิงกับใครในแคนเลย นะครับนะแต่ว่าแบบ ก็ถ้าเกิดใครอยาก test ก็ไป test ได้นะครับแล้วผมก็เป็นช่องทางนำให้คนดูไป test ได้นะครับผมไม่ได้ว่าเพราะว่าผมเนี่ยไม่เขาเรียกว่าไม่ได้ยึดติดนะครับไม่ได้ผูกติดกับไอ้ Blox Fruits ซะเท่าไหร่แล้วนะครับแล้วที่ทำคลิปไปผมทำคลิปเพื่อหาเงินนะครับนะให้แบบทำคอนเทนต์ให้น้องๆได้ดูนะครับได้ได้รับชมประมาณนี้ดีกว่านะครับผมไม่ได้แบบ ยึดติดกับอะไรมากนะครับเพราะว่า พวกนี้เรียนปวสแล้วมหาลัยแล้วนะครับมันก็ อยากจะมุ่งเน้นเรื่องเรียนให้จบมากกว่า เนาะ นะครับเพราะว่าบางทีแบบ อยากจะออกไปใช้ชีวิตข้างนอกซะบ้างนะครับเพราะบางทีแบบอยู่แต่ในหน้าจอคอมเนี่ยมันก็ ไม่ไหวนะครับแล้วมันออกไปใช้ชีวิตด้วยตัวเองไม่ได้เลยถ้าเกิดเราแบบไม่ได้ออกไปเรียนรู้ด้วยตัวเองนะถูกป่ะ นะครับมันก็ต้องมีออกไปเรียนรู้บ้างเพราะว่าผมก็โตจนอายุสิบแปดแล้วนะครับมันก็คงจะต้องออกไป ใช้ชีวิตข้างนอกบ้าง นะครับมันอยู่แต่ในหน้าจอคอมมันก็ <coughs> ไม่ไม่ไหวนะครับแล้วมันก็เราแบบทำอะไรไม่เป็นพอดีนะครับ นะก็ฝากถึงน้องๆด้วย นะครับที่แบบว่าแบบโอ้โหติดติดเกมหนักเลยนะวันๆแบบว่าไม่ออกไปไม่ออกจากบ้านไปไหนเลยอะนะครับแล้วแบบวันๆอยู่แต่ หน้าจอคอมเนี่ยนะครับนะก็อยากจะบอกน้องว่าไปใช้ชีวิตข้างนอกบ้าง นะครับนะอันนี้คืออันนี้ผมบอกน้องๆที่เขาอายุยังน้อยๆนะครับเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราต้องเจอสังคมภายนอกอยู่แล้ว นะครับแล้วมันหนีไม่พ้นหรอกนะครับนะยิ่งหน้าที่การงานเราต้องออกไปเจอสังคมภายนอกอยู่แล้ว นะครับเราก็ต้องหาอะไรที่แบบเราต้องทำมี skill ในการใช้ชีวิตนะครับประมาณนี้เนาะก็ประมาณนี้นะครับนะแชมป์เดี๋ยวพี่ให้พี่เปอร์เข้ามาดึง test clan นะเดี๋ยวค่อยๆทักไป นะครับก็สำหรับ clan Racha นะครับแล้วก็อยากบอกว่าขอบคุณเอ่อที่พาผมชวนผมไปทำคอนเทนต์ นะครับแล้วก็อืม เอ้ยมันสั้นนะครับระยะเวลามันผมรู้สึกว่ามันสั้นมากเลยนะครับมันถึงจะอยู่เป็นแบบเกือบสองเดือนก็เถอะนะเอ้ยเกือบสองเดือนเพราะว่าไม่รู้นะน่าจะเกือบสองเดือน นะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย นะครับนะจริงๆอยากทำคลิปไอ้ vlog มากเลยนะครับนะแต่ว่ากำลังซื้อไมค์อยู่นะครับซื้อไมค์อยู่แล้วไอ้ไมค์ที่จะสั่งใน Lazada มันมันเสือกหมดนะครับนะหมดสต็อกก็เลยยังไม่ได้สั่งนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนะกดติดตามให้ด้วยนะบ๊ายบายครับผม